สวัสดีเพื่อนตอนเย็นนะวันนี้ เป็นตอนเย็นนะจะให้ดูน้องไซลงโคลนพิเศษนะวันนี้ เพิ่งเสร็จนี่คุณแม่กำลังอันนั้นอยู่เลยกำลังกินอาหารนะ คุณแม่ไม่ตั้งใจกินเลย คุณน้าโบอี้จะวิ่งอีกแล้วบ้าง ลูกค้าก็ ทยอยกันกลับแล้วเนาะคนชาวต่างชาติทยอยกันมาดูก็ ทยอยกันกลับแล้ววันนี้ เพราะว่าเป็น full day เนาะ ชาวต่างชาติก็เข้ามาชม น้องทรายแค่ครั้งเดียวครับวันนี้ ทุกนี้ เดือนนี้ full day เยอะมากครับเพื่อน ถ้าเป็นผมมาใหม่ๆนี่โอ้โหสองรอบทุกวันนะครับ มันเยอะแต่ว่าวันช่วงนี้ก็เริ่มน้อยลงแล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ้นปีด้วยครับชาวต่างชาติไม่ค่อยที่ไม่ใช่มันเป็นต้นเดือนนะชาวต่างชาติไม่ค่อยเที่ยวด้วย ถ้าผมมาอยู่ใหม่ๆมันเป็นสิ้นปีไงชาวต่างชาติเลยมาอยู่เนาะมาเที่ยวเยอะ นี่คุณแม่และน้องทรายเนาะแต่คุณน้าเหมยเนาะ ดูน้องทรายนี่ แสงเขาค่อนข้างเข้านะเพื่อนค่อนข้าง อันนี้ผมพูดไม่ชัดเลยเหรอ แสงค่อนข้างที่จะเข้านะไม่สวยเนาะ นี่ผมพูดไม่ชัดทั้งวันเลยนะ หลายคลิปแล้ว เดี๋ยวดูเดี๋ยวคอยดูน้องทรายนิดนึงอะ มันจะตีมันจะตี ไม่รู้ว่ากบแค่อะไรมา ตกไปเลย เนี่ยใบมันค่อนข้างจะแห้งนิดนึงนะเพื่อน ไม่เขียวเลยอะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนมาคอมเมนต์เอ้ยทำไมให้กินหญ้าไม่เขียวเนาะ อากาศมันร้อนเนาะ <laughs> อากาศมันร้อนด้วย ทำให้เขาตากคนที่ตากก็ตากนานด้วยเนาะ คนที่ตากนานด้วยดูดิ เดอะแฟกตัวนี้วิ่งแล้ว แฟกกันชิว ชิวเลยนะ แต่ เรามาดูน้องทรายกันดีกว่าเนาะ ได้คุณน้องทรายเนาะ แล้วก็ คุณแม่มัน คุณแม่ใครปากแค่ดูดิ เอ๊ะ ปะแป้งให้คุณแม่ไม่สวยเลย ไม่สมกับเป็นคุณแม่เลยเนาะ ปะแป้งให้เนี่ย อากาศนี่ค่อนข้างจะร้อนเนาะ เดี๋ยวน้องทรายนิ่งๆไปวันนี้เลย ไม่พูดไม่จาเลยนิ่งๆเลย มาถึงทีไรได้ตบทุกทีอะ เดินไปเดินมา นิ่งๆเนี่ย ไม่ดุไม่ด่าไม่พูดไม่จา กันสักหน่อยนะดู คุณนะ ลืมว่าพันนี้ดีว่ะ มีอากาศค่อนข้างที่ดีนะ ไม่ใช่อากาศไม่ใช่ อันนี้บรรยากาศเนาะ โอ้โหพูดผิดตลอดเลยว่ะชุดเดีย ทาแป้งกันเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพา น้องแม่พาช้างไปพักแล้วเนาะ พักแล้ว ให้มันพักตรงตัวเองพวกนี้เนี่ยพูดไม่ฟังเนี่ยพวกนี้เนี่ย พูดแต่ละทีมันก็ทำอีกอย่างหนึ่งพูดอย่างทำอีกอย่างหนึ่งผมนี่ขึ้นเลย นี่น้องทราย ทราย ทรายนี่ มานี่ มอไซค์โพมานี่เดี๋ยวนะ มานี่ คนนั้นนี่มาเลย ฮะ ทำไมเรียกไม่มา เลยอี เลยอีเนี่ย เลยอี เรียกไม่มาแล้วนะเพื่อนๆไม่น่ารักแล้วอย่างเงี้ย จบแล้ว นี่มันจะขี้เลยเหรอเฮ้ย นี่ มันกินกล้วยเยอะกันเนี่ยนี่ ขี้เหลวเลยทีเนี้ย <laughs> ผมให้กินกล้วยเยอะนะ ให้กินกล้วยไปถุงหนึ่งอ่ะ <laughs> ยังไงก็จบเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆ ไปแล้วบ๊ายบาย